ผมเธอบางๆทำไมเธอชอบตัดผมสั้น
หนึ่งเป็นคนชอบผมสั้นเพราะว่ามันโดนคอแล้วมันรำคาญสอง
อืม
ผมมันไม่มีน้ำหนักเพราะว่ามันบางไงแล้วมันก็ชี้ฟูมันยาวปุ๊บมันก็เริ่มชี้ไม่เป็นทรง
อืม
สาม ไม่ชอบแบบไดผมอะไรพวกเนี้ยบริตัดปุ๊บอาบน้ำสระผมปุ๊บสะบัดผมกลับบ้านออกจากบ้านได้เลย
สบายเลยใช่ไหม
สบายหัวเลย
บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ผมยาวแล้วบอกชี้ฟูค่ะ ต้องการจะตัดข้างหลังสั้นๆนะคะบอกข้างหลังขอสั้นๆเลยค่ะ สั้นแค่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องทุยด้วยนะคะ ผมบางชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงค่ะ สร้างความทุยในส่วนของด้านหลังก่อนเลยนะคะ ยกตัดค่ะ หลังจากเรายกตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ ทรงผมสั้นในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่ศรีก็จะสร้างความทุยค่ะ วางหวีไปตามแนวของศีรษะนะคะ ข้างล่างเราจะตัดไล่ชั้นผมนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ มีปัญหาในส่วนของท้ายทอยนะคะ ก็คือผมย้อนนะคะ ผมย้อนผมเป็นตัวเอสกันด้านล่างสุดเลยนะคะ ส่วนของเนื้อผมนะคะ ก็เป็นคนผมบางค่ะ ถ้าตัดสั้นเนี่ยจะดู ผมดูหนานะคะ แต่ถ้ายาวเมื่อไหร่นะคะ ผมจะรีบแบนค่ะ แล้วก็ชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ลูกค้าก็เลยชอบตัดสั้นๆค่ะ บอกเอาแบบไม่ละต้นคอนะคะ บอกรำคาญตรงต้นคอค่ะ เวลาเขายาวนะคะ เช็คชั้นผมค่ะ เก็บขอบทั้งสามด้านค่ะ พี่ซีก็จะเช็คชั้นนะคะ ความทุยค่ะ ให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ โดยการยกขึ้นแล้วก็ตัดค่ะ ใช้กรรไกรเจาะได้นะคะ เราก็จะได้ผมที่ไม่ทื่อมากค่ะ ในส่วนที่ต้องเพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ พี่ศรีก็จะใช้วิธีการเหลาเอาค่ะ เราอยากได้สั้นอยู่ที่ประมาณไหนนั้นเราก็เหลานะคะ ส่วนของด้านข้างค่ะ พี่ศรีจะดึงผมมาในส่วนของตรงกลางนะคะ เพื่อจะให้ด้านข้างยาวกว่าตรงกลางนิดนึงค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้า request มาบอกว่า ขอหลังทุยๆค่ะ แล้วก็ขอด้านล่างสั้นๆนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็เอาสั้นหน่อยค่ะ ไม่เอายาวไม่เอาเทมากนะคะ เอาเทเล็กน้อยค่ะ พี่ศรีก็เลยจะขึ้นทรงในส่วนของด้านหลังก่อนค่ะ เราจะสร้างความทุยกันก่อน หลังจากสร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี ต่อไปค่ะ เราถึงจะมาตัดในส่วนของด้านข้างและด้านหน้านะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ บ๊อบสั้นข้างหลังทุยนะคะ ผมบางผมน้อยค่ะ ตัดสั้นจะทำให้เราดูผมหนาค่ะ สังเกตตรงท้ายทอยนะคะ ผมจะ ย้อนสอนค่ะ เราก็จะตัดข้างหลังสั้นประมาณนี้นะคะ บ๊อบสั้นข้างหลังทุยค่ะ ตัดในส่วนของด้านหลังนะคะ ค่ะพี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เห็นการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ คลิปของพี่ศรีนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะสอนใครนะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าพี่ศรีทำคลิปเพื่อแบ่งปันแนวทางการทำงานของพี่ศรีค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ตามแนวทางของตัวเองได้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ พี่ศรีแบ่งผมมาค่ะ เพื่อกำหนดความหนาให้กับความทุยนะคะ โดยการใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ จะยกขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมสไลด์ที่หนาขึ้นนะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยตัดเชื่อมในส่วนของด้านหลังค่ะ พี่ศรีจะใช้วิธีการเหลาเอานะคะ พี่ศรีต้องการให้ความทุยอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ กลางใบหูนะคะ พี่ศรีก็จะใช้เหลาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ประมาณกลางใบหูค่ะ หยิบมาทีละนิดนะคะ ส่วนของด้านข้างค่ะ พี่ศรีก็จะดึงมาตรงกลางนะคะ ให้เอียงมาตรงกลางนิดนึงค่ะ เพราะเราจะเอาส่วนของด้านข้างยาวกว่าตรงกลางหน่อยนึงค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่ศรีก็แบ่งผมลงมาข้างล่างค่ะ ตัดให้เท่ากับฐานเมื่อกี้ที่เราตัดนะคะ เราจะเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นคนผมบางค่ะ อยากโศกชี้ฟูนะคะ มาด้วยเรื่องผมอ่ะกระดกนะคะ ไม่เข้าทรงค่ะ น้องเป็นคนชอบผมสั้นนะคะ ชอบสั้นๆหลังทุยๆค่ะเช็คชั้นผมค่ะ เช็คชั้นความทุยนะคะ หวีผมด่วนของด้านข้างค่ะ มาเชื่อมกับความทุยนะคะ ที่ตัดไว้เมื่อกี้ค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ ตัดให้เชื่อมกันค่ะ แล้วหวีผมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือส่วนของด้านข้างค่ะ ที่ยาวกว่า ด้านหลังเล็กน้อยค่ะทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ บ๊อบสั้นด้านหลังทุยนะคะ หน้าเทเล็กน้อยค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ หลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของด้านหลังทุยค่ะ จากผมน้อยๆเมื่อกี้นะคะ พอเราตัดสั้นค่ะ ก็เริ่มมีความทุยนะคะ ตัดในส่วนของด้านข้างค่ะ หวีผมส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ มาด้านหลังนะคะ ใช้ฐานความทุยด้านหลังเป็นเกณฑ์ค่ะ ตัดเฉียงๆนะคะ ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ พี่สีก็จะเอาอยู่ที่ประมาณใต้ปากนะคะ ไม่ถึงคางค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าชอบสั้นๆนะคะ เอาเทนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ แต่ส่วนของด้านหลังค่ะ เราจะเอาทุยๆสูงๆค่ะ ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ หวีผมส่วนของด้านหน้านะคะ มาด้านข้างด้านหลังค่ะ ตัดเชื่อมกันนะคะ ขึ้นทรงทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ หลังจากตัดส่วนของด้านข้างทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ หวีผมส่วนของด้านหน้ามาด้านหลังค่ะ ใช้วิธีเหลาเหมือนเดิมค่ะ ใช้ฐานความทุยนะคะ ที่เราตัดไว้เป็นเกณฑ์ค่ะ ตัดในส่วนที่เกินออกค่ะ จะตัดแบบซิกแซกหรือจะตัดแบบเหลาก็ได้นะคะ ตัดให้เท่ากับฐานความทุยค่ะ เพราะว่าเวลาเราหวีผมมาด้านหลังนะคะ ส่วนที่เกินค่ะ เราก็เอาออกนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะแลบค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหน้าด้านข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ เราจะเช็คชั้นผมกันอีกรอบนึงค่ะ เพราะลูกค้าชอบเสยนะคะ ชอบเสยชอบปัดหน้าปัดหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อย พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ แต่งในส่วนปลายนะคะ เพื่อไม่ให้ทื่อจนเกินไปค่ะ เราก็จะกรรไกรฟันตัดนะคะ ในส่วนที่เกินที่แลบที่ไม่เชื่อมกันค่ะ โดยการหวีผมส่วนของด้านข้างมาด้านหลังนะคะ หาฐานบนฐานล่างตัดตรงกลางออกค่ะ เป็นการสร้างความทุยนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ตรงไหนหนานะคะ ตรงไหนไม่เชื่อมค่ะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ตรงไหนเกินแล้วก็เอาออกค่ะ เราก็จะได้ความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ตรงไหนที่เป็นก้อนนะคะ ช่องใช้กรรไกรฟันค่ะ layer ออกนิดนึงค่ะ ปลายจะได้พลิ้วๆนะคะ เวลาลูกค้าเสยผมด้านหน้ามาด้านหลังค่ะ ก็จะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนไม่เป็นก้อนค่ะ ลูกค้าบอกยาวไม่ได้เลยค่ะ ยาวเมื่อไหร่ก็ผมร่วงนะคะ ยาวเมื่อไหร่ก็ฟูค่ะ จากปกติที่เราผมสั้นนะคะ สระผมเสร็จเช็ดผมให้แห้งเป่าพัดลมค่ะ ก็ไปได้นะคะ ลูกค้าบอกตอนนี้ไปไม่ได้แล้วค่ะ ต้องหนีบ เพราะว่าผมยาวค่ะ แล้วก็กระดกชี้ฟูนะคะ พี่สีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อย พี่สีก็จะแต่งค่ะ ในส่วนของปลายผมค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยแบบนี้ค่ะ เลยชอบปัดหน้าปัดหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อย พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันค่ะ แต่งในส่วนปลายนะคะ เพื่อไม่ให้ทื่อจนเกินไปค่ะ เราก็จะกรรไกรฟันตัดนะคะ ในส่วนที่เกินที่แลบที่ไม่เชื่อมกันค่ะ โดยการหวีผมส่วนของด้านข้างมาด้านหลังนะคะ หาฐานบนฐานล่างตัดตรงกลางออกค่ะ เป็นการสร้างความทุยนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ ตรงไหนหนานะคะ ตรงไหนไม่เชื่อมค่ะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ตรงไหนเกินแล้วก็เอาออกค่ะ เราก็จะได้ความทุยที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ตรงไหนที่เป็นก้อนนะคะ ช่องใช้กรรไกรฟันค่ะ layer ออกนิดนึงค่ะ ปลายจะได้พลิ้วๆนะคะ เวลาลูกค้าเสยผมด้านหน้ามาด้านหลังค่ะ ก็จะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนไม่เป็นก้อนค่ะ ลูกค้าบอกยาวไม่ได้เลยค่ะ ยาวเมื่อไหร่ก็ผมร่วงนะคะ ยาวเมื่อไหร่ก็ฟูค่ะ จากปกติที่เราผมสั้นนะคะ สระผมเสร็จเช็ดผมให้แห้งเป่าพัดลมค่ะ ก็ไปได้นะคะ ลูกค้าบอกตอนนี้ไปไม่ได้แล้วค่ะ ต้องหนีบ เพราะว่าผมยาวค่ะ แล้วก็กระดกชี้ฟูนะคะ พี่สีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อย พี่สีก็จะแต่งค่ะ ในส่วนของปลายผมค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยแบบนี้ค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ตัดให้หลังดูทุยค่ะ ตัดให้ผมดูหนาๆนะคะ ลูกค้าบอกว่าขอสั้นๆ ขอสูงๆ ขอทุยๆค่ะ ขอด้านหน้านะคะ เทลงมาค่ะ แต่ข้างหลังสั้นๆนะคะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะเก็บงานค่ะ ไดเซ็ตทรงนะคะ แล้วก็เก็บงานค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะ พี่สีตัดเชื่อมในส่วนของด้านหน้านะคะ โดยใช้ฐานความทุยส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นเกณฑ์ค่ะ ตัดเฉียงเฉียงมาหาด้านหน้าค่ะ เราอยากได้ด้านหน้าสั้นแค่ไหนนะคะ เราก็กำหนดได้เลยค่ะ แต่เคสนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้อยู่ที่ประมาณใต้ปากนะคะ ทะแยงมาหาคางค่ะ ตัดเฉียงเฉียงค่ะ แต่ไม่เอายาวมากนะคะ ไม่เอาถึงคางค่ะ พี่สีก็ตัดเชื่อมให้ค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ หลังจากเรากำหนดความยาวส่วนของด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะหวีผมค่ะ มาด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัดเชื่อมกับความทุยนะคะ ตัดเฉียงเฉียงไปตามแนวของนิ้วมือเราค่ะ เราก็จะได้ผมสไลด์นะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ถ้าชอบด้านหน้ายาวๆนะคะ เราก็โน้มมือไปตรงกลางศีรษะเลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้ายาวนะคะ แต่อันนี้พี่สีตัดข้างหน้าไว้ไม่ได้ยาวมากนะ พี่สีก็จะใช้เกณฑ์ส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ แล้วก็เฉียงมือไปหาความทุยส่วนตรงกลางนะคะ แล้วก็ตัดแค่ตรงกลางออกค่ะที่เกินๆนะคะ ที่ไม่เกิดการสไลด์ค่ะ เราก็ตัดออก ตัดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ทรงบ๊อบ สไลด์นะคะ หลังทุยค่ะ หน้าเทเล็กน้อยค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบบปลายพิ้วๆนะคะ ก็สามารถใช้กรรไกรเจาะหรือว่าใช้กรรไกรฟันแซะเฉพาะตรงส่วนของปลายผมได้ค่ะ แล้วก็จะได้ผมพิ้วๆนะคะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ คือผมน้อยค่ะ ผมเดิมน้อยอยู่แล้วค่ะ แต่โชคดีที่หัวทุยนะคะ แล้วก็ ไม่ไม่ได้ต้องการบางค่ะ ต้องการตัดแต่งให้เป็นทรงแล้วให้ดูผมหนาๆนะคะ ลูกค้าชอบสบายค่ะ บอกสระเสร็จเช็ดให้แห้งแล้วก็ให้ได้ทรงเลยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ค่ะ ทรงผมบ๊อบสั้นหลังทุยนะคะ ชอบดูคลิปยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ดูได้ที่ช่องแดง YouTube จอมศรีซาลอนพระปิ่นห้าค่ะ มีคลิปยาวๆทั้งหมดอยู่ที่นั่นนะคะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตัดเชื่อมเหมือนเดิมค่ะ ให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนนะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ หวีผมมาด้านหลังค่ะ หาฐานบนฐานล่างตัดตรงกลางออกค่ะ พยายามโน้มมือมาด้านหลังเยอะๆค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของตรงกลางค่ะ พี่ซีจะใช้กรรไกรฟันนะคะทุกคน layer เฉพาะส่วนปลายนิดนึงค่ะ ให้ผมที่เป็นก้อนนะคะ ให้ปลายผิวค่ะ เราไม่เอาออกเยอะเด้อค่ะ เอาออกน้อยเดียว เอาออกเท่าที่จำเป็นที่จะต้องเอาออกค่ะ คนไหนผมบางแล้วเราก็อย่าสับเข้าไปชิดโคนค่ะทุกคน เดี๋ยวปลายโคนผมจะบางเนาะ เราก็ต้องการให้ปลายผิวแล้วก็เฉพาะปลายค่ะ ประมาณสักสองสามข้อนิ้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ทรงผมบ๊อบนะคะ หลังทุยปลายผิวๆไม่เป็นก้อนค่ะ ดูแลง่ายนะคะ เช็คทรงในส่วนของด้านหน้าค่ะ เอาออกอีกน้อยนึงค่ะ เวลาหวีเสยมาด้านหลังนะคะ ก็จะ พอดีค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบผมดูหนาๆนะคะ เป็นทรงที่ยังไม่สั้นถึงขนาดซอยค่ะ เป็นผมอ่า ทรงสั้นนะคะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่สีก็จะไดหนีบเซตทรงค่ะ อีกรอบนึงนะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทรงผมสั้นทำให้ผมดูหนาค่ะ สั้นหลังทุยค่ะ